สวัสดีค่ะ เบลมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เบลก็จะมาชวนคุยเนาะสำหรับคนที่กำลังจะเตรียมจัดงานแต่งงาน คือเรากำลังจะเริ่มกลับมาจัดงานแต่งงานกันได้อีกครั้งนึงหลังจากที่ไม่เห็นงานแต่งอะไรเงี้ยมา สองสาม เดือนเลยเนาะตั้งแต่ตอนที่มีโควิดระบาดเข้ามาในประเทศไทย ทีนี้เนี่ยเราก็เริ่มที่จะจัดงานแต่งงานกันได้แล้ว วันนี้เบลก็เลยจะมาชวนคุยว่ามันมีอะไรมีประเด็นไหนที่เราควรจะมาเตรียมกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะพี่เตียนเข้ามาชมแล้วนะคะ ถ้าได้ยินเสียงชัดทักทายกันมาได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันมาได้เนาะเราจะได้มาทักทายกันก่อนด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปเดี๋ยวเราก็จะเริ่มกลับมาจัดงานกันได้ตามปกติแล้วนะคะ แล้วเบลก็มีโอกาสค่ะได้ช่วยเพื่อนสนิทของเบลเองเนี่ยแหละที่ เหมือนเห็นทุกกระบวนการเลยคือผ่านในช่วงที่แบบกังวลใจมากๆ จะต้องแบบเลื่อนไม่เลื่อนเลื่อนไม่เลื่อนยังไง แล้วก็เพิ่งมาตัดสินใจได้ในวันสองวันนี้เองว่าจะสรุปฟันธงเอาวันไหนแล้วนะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เนาะทีนี้เนี่ยก็มาไล่กันทีละข้อเลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยดีกว่า ข้อแรกเลยนะคะ คนที่กำลังจะจัดงานแต่งงานไม่ว่าจะโดนเลื่อนมาหรือว่ามี plan ที่จะจัดช่วงนี้จัดใหม่อะไรเงี้ย อย่างแรกเลยคือรีบสรุปวันค่ะ รีบสรุปวันให้แน่นอนเลย งานเช้าจะเมื่อไหร่ งานเลี้ยงจะมีไหมจะเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่า เบลค่อนข้างมั่นใจเลยว่าหลังจากเนี้ยตั้งแต่แบบกรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยค่ะ คิวงานของ vendor ทุกฝ่ายจะแบบแน่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใช่ไหมสถานที่ที่เราอยากได้ ตากล้องที่เราชื่นชอบ วิดีโอ cinema ต่างๆนะคะ อะไรอีกล่ะ ช่างแต่งหน้า ช่างทำผม ใช่ไหม คือเบลเชื่อว่าบุคคลต่างๆเหล่านี้ที่จะมาช่วยในงานแต่งงานของคุณเนี่ย คิวจะแบบแน่นมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นรีบสรุปวันเนาะ รีบสรุปวันให้เคลียร์เลย แล้วก็รีบประสานงานกับคนที่เราจะหาเข้ามาใช้ในงานแต่งงานของเราเนี่ยให้แบบชัดเจนเนาะ เพราะไม่งั้นเนี่ยพอมันไปแน่นแล้วจะไปแย่งกันแล้วทีนี้เนี่ยเราจะหาคิวว่างๆเนี่ยยากแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณพัทสวัสดีค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ คอมเมนต์ขึ้นแล้วเนาะ โอเคอ่ะทีนี้พอเราสรุปวันแล้วนะคะ เราก็มาดูเลยว่าอ่ะเราจะไปเลื่อนคนไหนอะไรยังไงให้มันเรียบร้อย แล้วอะไรที่เรายังไม่ได้จองให้รีบจองอ่ะเช่นอะไรบ้าง อาหารมีพร้อมแล้วหรือยังนะคะ วงดนตรีมีพร้อมแล้วหรือยัง หรือว่าอะไรที่เราต้องการจะนำมาใช้ในงานอะไรที่ยังไม่มีเนี่ยรีบจองนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะได้แบบ อ่าอันที่เราไม่ได้อยากได้ตั้งแต่แรก เพราะว่าคิวเขาเต็มกันหมดเหมือนที่เบลบอกเนอะเพราะว่าเดี๋ยวแบบเออเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาจัดงานแต่งงานกันเยอะแล้วนะคะ ต่อมานะคะเมื่อเรา เอ่อ เคลียร์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเคลียร์คิวทุกอย่างได้สถานที่ได้อะไรว่าเอ้ยเราได้จัดวันนี้แน่ๆที่นี่แน่ๆแล้วเนี่ยเราก็เริ่มแจ้งข่าวค่ะกับแขกนะคะญาติผู้ใหญ่ที่จะเชิญมาร่วมงานนะคะรวมไปถึงเพื่อนๆเจ้าสาวเพื่อนๆเจ้าบ่าวที่จะมาช่วยเราในงานวันนั้นด้วยนะคะก็รีบบอกเขาให้เร็วที่สุดเนาะเขาจะได้เตรียมตัวไว้นะคะยิ่งถ้าใครที่แบบเพิ่งตัดสินใจช่วงนี้เนี่ยแล้วจะจัดเดือนหน้าเนี่ยเวลามันก็กระชั้นชิดเข้ามาแล้วเนาะ เบลเชื่อว่าทุกคนยังเหมือนเดิมคือเวลาที่จะต้องไปงานแต่งไปแสดงความยินดีอะไรแบบนี้ทุกคนจะต้องมีการเตรียมตัวเป็นพิเศษเตรียมชุดสวยหาเสื้อผ้าหาอะไรกันเนาะเขาจะได้มีเวลานะคะก็ต้องรีบ รีบแจ้งเขานะคะจะเป็นทางออนไลน์ก่อนก็ได้แล้วค่อยส่งการ์ดเชิญตามหลังนะคะก็ดูดูให้เหมาะสมเนาะโอเคอ่ะทีนี้สำหรับการจัดงานเลี้ยงนะคะเบลได้รับคำถามเข้ามาเยอะเลยว่าตอนนี้เนี่ยถ้าจัดงานเลี้ยงเนี่ย จะจัดในรูปแบบไหนได้บ้างจำเป็นจะต้องเป็นข้าวกล่องไหมจำเป็นจะต้องแบบนั่งแยกกันอะไรอย่างนี้ไหมนะคะเบลก็ไปหาข้อมูลมานะคะเจออันนี้มีประโยชน์มากๆเลยที่นายแพทย์ทวีสินเนาะเขาก็ให้สัมภาษณ์ไว้วันที่อันนี้เป็นข้อมูลอัปเดตวันที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมานะคะก็ที่เพิ่งแบบปลดล็อกดาวน์อะไรกันไปเนาะก็การจัดงานเลี้ยงนะคะจะเป็นแบบโต๊ะจีนอะไรพวกเนี้ยงานบวชงานแต่งจัดได้ตามปกติแล้วแต่ทีนี้เนี่ยทางรัฐเขาก็ขอความร่วมมือเราไว้หกอย่างนะคะเขาขอความร่วมมือเราไว้หกอย่างใครที่กำลังจะแบบเตรียมจัดงานเนี่ยก็จดไว้ได้เลยนะอย่างแรกเลยก็คือจะต้องอยู่ห่างกันก็คือถึงแม้จะจัดได้เนี่ยแต่ว่ามันก็จะต้องแบบไม่ได้แออัดอะไรขนาดนั้นนะคะเขาก็ไม่ได้บอกว่าต้องแบบ ต้องแบบสองเมตรหรืออะไรกี่เมตรแต่ว่าคือให้ห่างกันนิดนึงให้งานมันแบบ หลวมๆนิดนึงนะคะบางคนก็จะแบบเลือกโดยการวิธีลดจำนวนแขกหรือว่าหาสถานที่ที่กว้างขึ้นนะคะอันแรกอยู่ห่างกันก่อนเนาะอันที่สองก็คือยังต้องใส่แมสอยู่นะคะใส่แมสอยู่บางงานก็เลยถือโอกาสนี้ในในการแจกแมสนะคะแจกหน้ากากอนามัยเป็นของชำร่วยเลยได้รับแล้วเผื่อใครลืมเอามาก็ใส่ต่อได้เลยหรือว่ามีจุดบริการวางไว้ข้างหน้าว่าถ้าใครใครลืมเอามาก็สามารถหยิบไปได้หน้างานนะคะใส่แมสแล้วเนอะอันที่สามอันที่สามก็คือต้องล้างมือนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องมีจุดบริการนะคะเจลล้างมือไว้ด้วยจะเป็นแบบที่เหยียบก็ได้หรือว่าจะเป็นขวดกดก็ได้นะคะวางไว้ให้แบบทั่วงานเลยนะคะหรือว่าแบบจะแบบ ทุกโต๊ะเลยก็ได้เนาะหรือว่าบางงานนี่เขาทำอย่างนี้อันนี้ เป็นอีกอันนึงที่เบลเป็นอีกธุรกิจหนึ่งของเบลแล้วกันก็คือเป็นของชำร่วยนะอันเนี้ยก็แจกเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือนะคะถ้าใครสนใจนะไปที่เพจ Herb and Co ได้นะเดี๋ยวเบลแปะลิงก์ไว้ให้ละกันเนาะถ้าใครสนใจอันนี้เป็นสเปรย์การ์ดนะคะขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ ซึ่งเบลก็จะดีไซน์ออกแบบอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ก็พร้อมนำไปแจกได้เลย ราคาเริ่มต้นก็ไม่แพงขั้นต่ำมันอยู่ที่ ร้อย ชิ้นนะคะ แล้วก็ถ้าสั่งเยอะเนี่ยน่าจะได้ถูกสุดถึง ยี่สิบสอง บาทเลย ยังไงเดี๋ยวไปทักถามเรทราคามาอีกทีหนึ่งได้นะ ใครสนใจสเปรย์การ์ดแบบนี้ หรือว่าจะเป็นเจลล้างมือแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นเจลล้างมือแบบนี้ก็ได้ อันนี้ สามสิบ มิลลิลิตร ก็คือเลือกได้เลย แล้วนอกจากพวกเจลล้างมือสเปรย์แอลกอฮอล์อะไรเนี่ย เบลก็ยังมีพวก hand cream สบู่เหลวอะไรอีกนะคะ เข้าไปดูได้ที่เพจ Herb and Co นะคะ ไปขอราคากันได้ใครกำลังเตรียมงานอยู่เนาะ อ่ะ อันนี้ก็ที่บอกเนาะว่าเราต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ หลายๆงานก็เลยเลือกที่จะแจกของชำร่วยเป็นอย่างนี้แทนเผื่อที่ว่า เขาได้ไปแล้วเนี่ย อยู่ในงานระหว่างงานก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ต่อมาเมื่อกี้ไปสามข้อแล้วเนาะสำหรับคนที่จัดงานนะคะ ต่อมา ว้าวเลยใช่ไหมคะพี่เตียนขอบคุณค่ะ ต่อมานะคะ อ่ะทวนก่อนสามอันแรก อยู่ห่างกันเนาะจัดงานได้แต่ว่าต้องอยู่ห่างกัน อันที่สองใส่แมสนะคะ อันที่สามล้างมือ ต่อมาข้อสี่ ข้อสี่ก็คือต้องแบบดูแลความสะอาดเนาะทั้งของสถานที่ต่างๆ ผู้ให้บริการต่างๆ มีการแบบ วัดอุณหภูมิอะไรก็ก็ก็ยังต้องมีอยู่ใช่ไหมแล้วก็ต้องมั่นใจว่าสถานที่นั้นเนี่ยเขาแบบมีการดูแลเรื่องสุขอนามัยอะไรอย่างนี้จริงๆนะคะ สวัสดีค่ะคุณณัฐวดี สวัสดีค่ะ อ่ะ ต่อมานะ สะอาดแล้วก็ยังต้องไม่แออัดนะคะ สถานที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกอย่างที่ว่าไป แล้วก็มีในส่วนของการให้สแกนแอปไทยชนะ อ่ะ เล่าให้ฟังอย่างงานของเพื่อนเบลที่บอกว่าตอนนี้กำลังเตรียมกันอยู่เนาะ ก็ เขาก็จะมีการแบ่งไว้เลยนะคะ เพื่อนก็จะแบ่งกันไว้เลย มีการตั้งกรุ๊ปไลน์เพื่อนเจ้าสาวขึ้นมา แล้วทีนี้ก็แบ่งกันว่าเดี๋ยวสองคนนี้จะไปอยู่จุดคัดกรองนะคะ ดูวัดอุณหภูมิ ดูว่าให้แขกที่มาร่วมงานมาล้างมือนะคะ สวัสดีค่ะคุณสายชน ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆ ยินดีค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ ค่ะ ก็แบ่งกันเลยเนาะ เพื่อนเจ้าสาวสองคนไปอยู่จุดคัดกรอง อ่า แขกเข้ามาในงานปุ๊บยิงประหลอดวัดไข้เลยนะคะ แล้วก็เจลล้างมืออะไรก็ควบคุมเตือนให้เรียบร้อย แล้วก็มาอีกจุดนึงเราก็แบ่งหน้าที่กันอีก จะมีคนที่คอยเตือนให้แขกที่เข้ามาร่วมงานเนี่ย สแกน คิว อาร์ code เนาะ ดู อะไรนะ เขาเรียกว่าแอปอะไรนะ ไทยชนะใช่ไหม เออ สแกนแอปไทยชนะเข้ามามีการเช็คอิน เช็คอิน เช็คเอาท์ อ่ะ ลิ้นพันกันแล้ว เช็คอิน เช็คอิน เช็คเอาท์ก่อนเอ่อเข้ามาในงานหลังจากออกจากงานนะคะ สวัสดีค่ะคุณผักกาด สวัสดีค่ะ อันนี้เอาไปคุยกับลูกค้าได้เลยเนาะ สำหรับถ้าใครเขาถามเข้ามาว่าตอนนี้จัดงานเลี้ยงจัดงานโต๊ะจีนได้หรือยัง สวัสดีค่ะคุณทันจิรา สวัสดีค่ะ ก็จัดได้แล้วนะ ยึดหลักหกอย่างนะ ก็อยู่ห่างกันใส่แมสล้างมือไม่แออัดสะอาด แล้วก็มีไทยชนะอย่างที่แชร์ให้ฟังเนาะ ก็ เอาเกณฑ์เพื่อนเจ้าสาวมาช่วยหรือว่าญาติๆเราเนี่ยมาช่วยกันแบ่งเป็นจุดอะคัดกรองลงทะเบียน สแกนไทยชนะอะไรก็ว่าไปนะคะ เพื่อให้งานเนี่ย ก็จัดได้แล้วก็ปลอดภัยแล้วก็แขกที่มาร่วมงานก็สบายใจด้วยนะคะ อ่ะและทีนี้ ทีนี้มาในเรื่องของพิธีกรกันบ้าง ถ้าใครที่กำลังจะจัดงานและยังไม่มีพิธีกรเนาะ ก็วันนี้เบลมีโปรมาฝาก ปกติเนี่ยของเบลเนี่ยหนึ่งคิวนะคะ จะเป็นพิธีเช้านะคะ นายพิธีหรือว่าเป็นในส่วนของงานเลี้ยงก็ได้นะคะ อันนี้เบลดูแลอยู่ที่คิวละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะ แต่ว่าถ้าสองคิวเป็นเช้าเลี้ยงเที่ยง เช้าเลี้ยงกลางวันแบบต่อเนื่องกันเลยอย่างเงี้ย จะเหลือแค่เพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเช้าเลี้ยงเย็นหรือว่าเช้าแล้วก็เลี้ยงคนละวัน จะอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ คุ้ม <laughs> อันนี้คุ้มถ้าแบบสองรอบเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของรันคิวด้วย เบลจะมีให้บริการทีมรันคิวด้วยนะคะ ถ้าพิธีกรหนึ่งนะคะ รันคิวสาม อย่างเงี้ย รวมกันเป็นสี่คนทีมงานทั้งหมดนะคะ ช่วงหนึ่งจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ดูแลครบเลยเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นสองช่วง อันเนี้ยไม่ไม่เกี่ยงแล้วว่าจะเป็นเช้าเที่ยงหรือว่าเช้าเย็นอะไรยังไง เป็นสองช่วงนะ ปกติคิวละ หมื่นห้าพัน ใช่ไหม ถ้าสองช่วงมันต้องเท่าไหร่สามหมื่น แต่ว่าถ้ารับไปสองช่วงเนี่ยก็รับไปเลยแค่ สองหมื่นสองพัน บาทนะคะ ถ้าใครดูไลฟ์นี้แล้วก็ สนใจอยากจะจองคิวก็ทักเข้ามาได้นะคะ ของเบลเนี่ยจองคิวจะไม่ได้แบบ ต้องแบบจองทั้งหมดอะไรเงี้ย เพราะเบลเข้าใจว่า อาจจะต้องแบบ เออเบลเบลเข้าใจว่างานแต่งงานเนี่ยใช้เงินเยอะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ค่อยๆทยอยจ่าย คุ้มมากเลยใช่ไหมคะพี่เตียน ขอบคุณมากค่ะ ถ้าอย่างแบบจองพิธีกรเฉยๆเนี่ยเบลราคาเดียวนะคะสำหรับจองคิวคือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่ามีเงื่อนไขอย่างหนึ่งก็คือจองแล้วห้ามเทกันนะ เพราะว่าถ้าเทเนี่ยจะไม่ได้เงินมัดจำคืนเนาะนะคะ ก็จองแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับพิธีกร แต่ถ้าสำหรับเป็นแพ็กเกจรันคิวเบลขอที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเบลมีทีมงานที่จะต้องไปไป book วันเขาเหมือนกันเนาะ โอเค ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะสำหรับพิธีกรแล้วก็ทีมรันคิวต่างๆนะคะอ้อแล้วก็ จองล่วงหน้านานไหมใช่ไหมคะก่อนแล้วแต่แต่ว่าตอนนี้คิวของเบลมีไปถึงปลายเดือนมีนาคมปีหกสี่แล้วนะคะ คิวยาวสุดคือปลายเดือนมีนาคมปีหกสี่จะมีบางช่วงที่คิวค่อนข้างแน่นนะคะ แล้วก็บางเดือนก็ยังมีแบบหลวมๆอยู่พอจะถามเข้ามาได้อยู่ยังไงก็ทักเข้ามาถามคิวกันก่อนได้นะคะ ตอนนี้คิวก็เริ่มที่จะใกล้นิ่งกันแล้วแหละ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเริ่มรู้แล้วว่าจะกลับมาจัดงานวันไหนก็เริ่มเริ่มเริ่มแบบลงตัวแล้วนะคะ ลองทักเข้ามาถามกันก่อนได้ค่ะ ค่ะ เอ่อ แล้วก็อะไรนะ อ่ะ ก็อย่างที่บอกไปถ้าพิธีกรก็จองแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะ อ่ะ โอเค อ้าว มีพิเศษให้อีกอย่างหนึ่ง พิเศษให้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ปกติเนี่ยของเบลจะมีเป็น เบลจะมีสอนคอร์สออนไลน์ด้วยใช่ไหม สำหรับคอร์สเป็นพิธีกรงานแต่ง แล้วก็มีคอร์สที่เหมือนกับแนะนำนะคะ พิธีเช้า คนที่เป็นพิธีกรหรือว่า บ่าวสาวที่กำลังจะเตรียมตัวแต่งงานเนี่ยเข้าไปเรียนก็มีประโยชน์นะ เพราะว่าเบลจะเหมือนแชร์ประสบการณ์แล้วก็บอกให้เลยว่าแต่ละพิธีเนี่ยขั้นตอนมันมีอะไรยังไงบ้าง ตรงนี้ต้องกราบยังไงใครต้องไปอยู่ตรงไหนต้องเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรยังไงบ้างนะคะ ซึ่งปกติคอร์สเนี้ยมูลค่าเท่าไหร่นะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แม้ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณเนี้ย สองสามพัน ประมาณเนี้ย แต่ว่าถ้าจองคิวเข้ามาภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมเนี้ยค่ะสำหรับคนที่มีจองคิวแล้วมีพิธีเช้าเนาะเบลแถมคอร์สออนไลน์นี้ให้ไปฟังฟรีเลยนะคะ มันจะมีวิดีโออยู่ทั้งหมดประมาณสิบกว่าวิดีโอตอนนี้กำลังทยอยอัปโหลดอยู่นะคะ ก็เข้าไปดูแบบสดๆได้เลยอีกประมาณสิ้นเดือนนี้น่าจะอัปโหลดครบแล้วนะคะ ก็เข้าไปดูได้เลยเพื่อที่จะแบบทวนครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ทุกแพ็กเกจนะคะที่เบลให้บริการเนี่ย มันจะประกอบไปด้วยอ่ะก็มีการไปเป็นพิธีกรทำหน้าที่รันคิวอะไรในวันจริงเนาะแต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยเราสามารถคุยแล้วก็สื่อสารปรึกษากันได้ตลอดเวลานะคะ รวมไปถึงนะคะ อันนี้พิเศษมากๆคือเบลจะมีวันที่เราจะไปนั่งคุยกันวันหนึ่งเลยเนาะว่าเราต้องการอะไรยังไงแบบไหนนะคะ เราจะได้ทำความรู้จักกันแล้วก็งานของคุณเนี่ยมันจะได้ออกมาแบบที่คุณต้องการมากที่สุดเพราะเบลเนี่ยมีความเชื่ออยู่อย่างนึงเลยว่า งานแต่งใครอะต้องให้ให้แบบให้มันได้ตามที่คุณต้องการมากที่สุดนะคะ ก็อันนี้อาจจะเป็น อันหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าหลายๆท่านชอบนะคะ ที่กับสิ่งที่เบลให้บริการเนี่ยเบลก็จะไปนั่งคุยเนาะแล้วก็มี มีฟอร์มมีอะไรอย่างนี้ให้นะคะนี่มีฟอร์มมีอะไรให้กรอกแล้วเราก็นั่งคุยกันว่าเราอยากจะได้งานเป็นแบบไหนต้องรีบจองแล้วแหละค่ะพี่เตียนขอบคุณมากค่ะถ้ามีแนะนำมาก็ยินดีนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ อ่ะก็อันนี้ก็เป็น how to เตรียมจัดงานแต่งงานหลังโควิดเนาะใครที่ยังไม่ได้วันนะรีบรีบหาวันให้มันลงตัวแล้วก็คุยกับ vendor ทุกฝ่ายที่เราใช้ตากล้องช่างแต่งหน้าช่างทำผมสถานที่อะไรเอาให้มันครบแล้วพอหาวันลงตัวได้ปุ๊บว่างวันเดียวกันหมดแล้วปุ๊บเนี่ยก็รีบแจ้งญาติผู้ใหญ่นะคะแจ้งเพื่อนบ่าวสาวที่จะมาช่วยแล้วก็ทำการแบ่งหน้าที่กันแล้วก็อย่าลืมนะคะจัดงานให้เหมือนกับว่าคำนึงถึงในเรื่องของสุขอนามัยเนาะมีจุดสแกนไทยชนะมี จุดบริเวณให้ล้างมือแล้วก็งานเนี่ยไม่แน่นเกินไปไม่แออัดเกินไปส่วนถ้าจะเป็นโต๊ะจีนเป็นบุฟเฟ่เป็นค็อกเทลอะไรตอนนี้คือสามารถจัดได้หมดแล้วนะคะ ค่ะเบลก็ขอให้ทุกคนเนาะมีความสุขกับการเตรียมงานแต่งงานนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีงานแต่งงานในฝันแบบที่ทุกคนต้องการเลยเนาะก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการจัดงานแต่งงานการเป็นพิธีกรลำดับพิธีการอะไรต่างๆเนี่ยอยากจะสอบถามอยากจะปรึกษานะคะเบลยินดีมากเลยถึงแม้จะแบบไม่ได้ใช้บริการกันนะเบลยินดีมากเลยมาปรึกษามาสอบถามกันก่อนได้นะคะแล้วก็เบลจะ ช่วยแนะนำแล้วก็รีบหาคำตอบมาให้ทุกคนให้เร็วที่สุดนะคะ วันนี้อยู่กันหนาแน่นมากนะคะ สวัสดีค่ะยายติ๋มวันนี้อยู่กันหนาแน่นมากเนาะก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่มาร่วมฟังไลฟ์กันในวันนี้ และถ้าสมมติว่าอยากให้เบลแชร์เรื่องอะไรอีกส่งคำถามเข้ามาได้ทาง inbox หรือว่าที่ ไลน์ at BFFWeddingProject เลยนะคะ โอเคสำหรับโปรเรื่องของพิธีกรทีมรันคิวที่เบลแจ้งไปในวันนี้นะคะ ถ้า จะจองก็แจ้งเข้ามาใน inbox ได้ว่าขอโปรในไลฟ์เนาะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ วันนี้เบลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ